เข้ามาก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เขาไม่ใช่ชื่อลาพันเซลนะ
ใช่
เอลซ่ากลัวฉันลืมนึ่งโอเคกูว่าไม่มีทาง
หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชาวเน็ต วันนี้จะบอกว่าโฟกับเอนี่นะคะ จะพาทุกคนมาเที่ยวงานนะคะ ซึ่งจริงๆมันมีสักพักแล้วแต่ว่าโฟรอให้คนแบบน้อยกว่าแบบตอนแรกๆหน่อยหนึ่งแล้วค่อยมานะคะ ก็คือเป็นแบบว่าดิสนีย์นะคะเขาเฉลิมฉลองนะคะครบรอบ หนึ่งร้อย ปีนะคะ แล้วก็มีจัดงานที่เอเชียทีคนะคะ ซึ่งเราสองคน
สาวกดิสนีย์อยู่แล้ว
สาวกเป็นแฟนดิสนีย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นงานแบบนี้เราก็จะไม่พลาดแน่นอนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวโฟที่เอ็ดพูดเยอะละ เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรบ้างค่ะตามมา โอเคค่ะพอเข้ามาในบริเวณข้างหน้านะคะ ตอนนี้อยู่ที่โกดังสี่แล้วลืมบอก ถ้าเกิดสมมติใครจะมาแล้วไม่เจอแบบเอนนี่
ใช่
เอนนี่บอกโกดังอะไรโกดังอะไร
โกดังมันมีหลายโซนนะ
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอนี่เลย ทางบันไดยาวๆแบบนี้เหมือนที่เราจะไปปราสาท
เจ้าหญิงเอลซ่า
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะ ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นอะไรเกี่ยวกับเอลซ่าบ้างนะคะอย่าตามมาค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเจอ เฮ้ยเอาจริงๆ เรา cover ได้อยู่นะ สีผมไม่ต่างนะ เออว่ะ ก็ดูแล้วกันว่าใครจะเป็นเอลซ่าใครจะเป็นอันนานะคะ อ่ะไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ
อุ้ยเข้ามาก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เฮ้ยพลาดละเอ็นนี่บอกว่าพี่โฟยใส่ชุดเจ้าหญิงมาฉันก็บอกว่าไม่เอามันน่าจะแบบมันน่าจะน่าอายหรือเปล่าเพราะมีแต่เด็กๆ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูทั้งโซนนี้นะคะของ Frozen นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เข้ามาก็คือน่ารักมากเลยตรงเนี้ย อ่าแล้วโซนนี้นะคะ ก็น่าจะเหมาะกับน้องๆ
ก็จะเก็บคะแนน
หนูๆ ตัวเล็กๆโยนไปโยนแบบโยนไม่รู้ว่าแบบให้โยนให้โดนไอ้พวกนั้นหรือเปล่าโอลาฟอะไรอย่างเงี้ย
โยนให้ตัว เราปาพร้อมกันไหมมันจะได้กระจายแบบฟุ้งๆอ่ะ อ่ะ สอง โอ้โหอันนี้ไม่โดนอะไรเลย มาแล้ว เราขึ้นไปเล่นสไลเดอร์กันไหมอ่ะ
ไม่น่านะ ไม่น่านะเอนี่
ไม่ได้หรอ อาจจะเขียนอายุ
สามถึงสิบสองอันนี้คืออายุจริงนะ
อ๋อ
ไม่ได้แบบว่าตึงตึงตึงนะ นี่นี่นี่ตรงนี้น่ารักรูปกันตรงนี้สิ
เขาคิดว่าเราเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่า
ไม่ใช่เด็กมองว่าอีป้าเมื่อไหร่จะไปหนูอยากถ่ายบ้างเขาอุตส่าห์แต่งชุดมาเต็มแล้วเราก็โอ้โหไปยืนถ่ายมายืนถ่ายกับควีนบ้างดีกว่าถ่ายรูปกับควีนบ้างนะคะเดี๋ยวจะน้อยใจนี่ไงจุดแบบให้นั่งถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อเขาจะมีเกล็ดหิมะที่พื้น
อืม
อ๋อตรงเนี้ยพอแบบเดินหรือเหยียบมันก็จะเป็นเป็นเป็นเกล็ดหิมะไปเรื่อยไปเปื่อยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ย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 เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนี่เอาบ้างใช่
เด็กน่าจะต้องชอบนะแบบเนี้ย
เดี๋ยวจะมีตัวอย่างเอลซ่ามานะ เดี๋ยวเอลซ่าจะมารอเอลซ่าหายเขินกล้องแป๊บเดียว
ถ่ายหน้าอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้เอลซ่าเขินมากวิ่งให้พี่ดูหน่อยได้ไหมเป็นยังไงอ่ะ เอลซ่ากลัวฉันลืมนึ่งโอเคไม่เป็นไรก็นี่แหละพอดีว่าเห็นน้องเขาน่ารักดีแล้วก็เพ้นหน้ามาอันนี้ดูโอลาฟก่อน
อ่ะ อ่ะเอลซ่ามาแล้ว ได้ไหมได้ได้
เหมือนเหมือนเป็นโอลาฟเลยเป๊ะเลยไม่ติดไอ้เราไปโซนต่อไปกันบ้างเพราะจริง พวกเราอะถ้าเกิดแต่งชุดมาเป็นแบบสองพี่น้องอะไม่ติดเลยนะ
เออลุงงี้เราน่าจะหรือเรามาใหม่ไหมแล้วเราก็
<laughs> เราไปเช่าชุดมาก่อน
เช่าชุดมาก่อน
แล้วเอาให้มันเหมือนไปเลยน่ารักมากสวยมาก
เออ เพราะสีผมมันได้แล้วไงผมพี่โบได้เลย
เออ
เอาให้ทำอะไรวาดรูปเปล่าอ่ะพี่โฟวาดเลย
อ่ะไปเลือกลายก่อนก็ต้องเป็นนี้สิ
ไอเดีย ง่ายสุดแหละ
ก็คือระบายสีแรกตามจินตนาการของเราไปมากรุบเอาแค่นี้พอละ พอขำๆพอเอาปากหน่อย เอาจะขยายซะหน่อยเอาแบบนี้แหละอ่ะ
อ่ะกดก่อนอ่ะเซ็นลายเซ็นให้เขาหน่อย
เฮ้ยโอ้โหได้เลย
อือหือ
เออศิลปินศิลปินแล้วเละเทะมากนึกว่าขยายจอได้
โอเค
<laughs> โอเคแหละ
ผลงานของเราอันนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะกับโซนของ Frozen นะถ้าจะเข้าแค่โซนนี้โซนเดียวมันจะราคาเจ็ดร้อยสิบเก้าบาท
Frozen อ๋อได้
อันนี้สำหรับวันธรรมดาเนาะ
วันธรรมดาถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อีกราคาหนึ่งอันเดี๋ยวเราไปโซนอื่นกันต่อนะคะยังเหลืออีกสามโซนนะ
โอเคค่ะพอจบจากข้างบนนะคะพอลงมาปุ๊บอาจจะเจอโซนที่เป็นขายของเลยนะคะอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นของดิสนีย์โดยตรงนะแต่ว่าจะเป็นดิสนีย์ที่ collab กับแบรนด์ต่างๆอย่างนี้ฝั่งนี้ก็เป็นแบบ Cosette นะคะซึ่งกระเป๋าโฟก็ของ
อืม นี่ก็มีคอเซ็ต
Cosette นะคะ นี่
อุ้ยเครื่องสำอางก็มีนะเครื่องสำอางดิสนีย์อ่ะ
ถูกใจถูกใจคนนี้จ้า อะไรอะหมวกครอบผมเหรอ
ที่คุมผมอาบน้ำ
ตายแล้ว น่ารักจัง เขาบอกว่าพวกเนี้ยขายในดิสนีย์ที่อังกฤษดิสนีย์แลนด์ที่อังกฤษอืมที่ไทยไม่มีที่ที่อื่นก็ไม่มี
อ๋อเหรอ อ๋อ
เนี่ยใครจะทาไหมตาสีเนี้ย
โอ้
กูทาไม่เป็นค่ะ hand cream hand cream
แทนครีมน่ารักนะ hand cream ตะไบเล็บด้วยเก๋
อีนี่มันจะเอา นี่เราซื้อที่มาร์กหน้าสิ แล้วมันมันตัวการ์ตูนเป็นลายนี้ได้ปะ
อันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นหน้าเจ้าหญิง
เอาเหรอแต่อันนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อ่ะซื้อให้ควีนมาหน่อยรำคาญ
พี่ควีนชอบตัวนั้นหรือเปล่า
ไม่ชอบหรอกค่ะ ขอแค่เป็น hand cream ค่ะ
ชอบเพราะว่าตัวนี้เปรียบเสมือนโฟจะได้เหมือนพกโฟอยู่กับโฟตลอดเวลา
พกติดตัวตลอดนี่แค่โซนแรกนะคะตอนนี้พี่โฟก็คือเสียไปหลายบาทแล้วยังไม่ได้ไปโซนอื่นเลยนะ
โอเคค่ะ โซนต่อไปที่เราจะพาไปนะคะ ก็เป็นโซนของ
สโนไวท์เหรอ
Snow White ค่ะ เพราะว่าเราอ่ะมีคนแคะมาจะพาเขาไปคืน Snow White นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาในโซนนี้กันค่ะ
ในเรื่องสโนไวท์มันมีเกี่ยวอะไรกับดอกไม้ปะ
ไม่มี
อ๋อ
ต้องมันต้องอีกคนนึง
อ๋อเออนั่นมันในอะไรนะไอที่ว่ากุหลาบร่วงอ่ะ
เออ นั่นอีกคนนึง
ใครรู้พิมพ์มาเลยชาวเน็ต
พวกเราอ่ะชอบเจ้าหญิงแต่เราจำไม่ได้ อันนี้ใครคะชาวเน็ต
จัสมิน
นั่นก็คือจัสมินนะคะ อ๋อ จะมีแบบทุกเจ้าหญิงอยู่ในนี้หรอ เลิศนะ นี่คือน้องอะไร
เบล
ใช่หรอ เออเอ็นนี่เก่งเว้ย
เบลไงชุดเหลืองพอเป็นสีทองแล้วเดายากนิดนึง
เออ เออ พอเป็นสีทองแล้วลืมไปหมดเลยว่าใครคือใคร ให้ชาวเน็ตพิมพ์ทายกันเอาเอง
อันนี้เรื่องอะไรเหรอ
ให้ชาวเน็ตทายเอาเอง เราจะไม่บอกหรอกว่าคนนี้ใคร ก็คนเนี้ยที่เขาไปไปไปขี่อะไรที่ไปหาอะไรไง
เป็นนักรบ
นักรบกวาง
รายารายารายาอะไรสักอย่างอ่ะ
อ๋อ
ใช่รายา
เออ โอ้
อีนี่มันลาพันเซล
ผมยาวขนาดเนี้ย แต่ว่าชื่อเรื่องเขาไม่ใช่ชื่อลาพันเซลนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ใช่ก็ชื่อแต่ลาพันเซล
อ๋อชื่อเรื่องลาพันเซล
ใช่
แล้วแล้ว
เอาชิบหายแล้ว เนี่ยมีความรู้ทุกคน
แล้วนางนางชื่ออะไรนางชื่อลาพันเซลเหรอ
ใช่
เนี่ยอีกวางอย่ามา
โซนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าแค่เฉพาะโซนนี้มันประมาณสองร้อย สองร้อยนิดๆเนาะ
อ่ะต่อไปอยู่ตรงข้ามเลยเป็น Star Wars นะคะไป
โซนนี้จะไม่เสียเงินโซนนี้ฟรีนะคะ
โอเคชเนตตอนนี้อยู่อยู่ในโซนของ Marvel แล้วนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บก็เจอ Iron Man ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรเราไม่รู้จักแต่ว่าเราก็จะพาไปนะจ๊ะ เอาจริงว่าถ้าเกิดสมมติเราชอบอะนะ เราคงจะแบบสนุกหรืออินไปกับโซนนี้นะ ผู้ชายน่าจะชอบใครที่เป็นแฟนๆนะ
ไอ้ในที่เขาทำหนังอะไรคือมันมาจากการ์ตูนหมดเลย
เออ
ในเดี๋ยวมันจะมีแต่ละเรื่องอันนี้เหมือนเขาบอกปีพศของแต่ละเรื่องที่เขาแบบไอ้นั่นขึ้นมาเนี่ยเห็นปะอย่าง She-Hulk ที่มีใน Netflix ตอนเนี้ยที่เขาเอามาทำอ่ะคือทุกอย่างมาจากการ์ตูนหมดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้เรื่องเลย มาดูก็จะงงๆเนี่ยเห็นเดินเดินกันไม่มองซ้ายมองขวาเลย
เออ
เดินทะลุ
รู้
ก็ต้องงงสิอะไรยังไม่รู้จักแล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
เออ
นี่ไงเห็นปะ Civil War หนังมันจะมีแบบมามาดัดแปลง
อ๋ออันนี้เราเริ่มรู้แล้วไงพี่โฟคือมันเริ่มเข้าโรงแล้ว
เออ
ใช่ปะ
ปีสองพันเราก็จะได้ดูไงสไปเดอร์
อืม
เออ
แมนอะไรอย่างนี้ไง
ไหนอะเฮ้ย
เฮ้ย
เชื่อ
เฮ้ยเกินไปมุ้ยเราถ่ายรูปให้มันหน่อย
ให้โบกมือนะคะเดี๋ยวกล้องจะจับภาพ
ยังไงนะครับ
อ๋อ โบกมือถ้าเกิดพร้อมแล้วกล้องจะถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปนะสำหรับคนที่อยากถ่ายรูปนะให้เรายกมืออย่างนี้นี่ถ่ายไปทางนี้ให้ดูดูดู
เก่งด้วย
นี่สอนเลยเมื่อกี้ผมสอน
นี่โบกมือครับ
เออ
ปึ๊บอ่านี่เห็นไหมสามสองหนึ่งแล้วเราก็โพสท่าต่อยตัวนี้
อ่ามาแล้ว
ต้องโพสท่าต่อยด้วยเหรอ
นี่เป็นไง
โอ้ย
แต่ก็ คิว อาร์ code จะขึ้นนะครับแล้วก็มาสแกนยอดแล้ว
ยอด
เธอเข้ามาดิอันนี้ไม่ไหวจริงอ่ะ
ท่าแล้วเราต้องทำท่าอะไร แล้วนั่งก่อนแล้ว
อันนี้นั่งอันนี้นั่งนั่งบนบัลลังก์
แล้วก็ทำนิ้วชี้ Silver Surfer เลย
อะไรนะคะยังไง
ดีดปะ ดีดนิ้วอ่ะ
แล้วต้องทำยังไงอะคะ
ชี้นิ้วชี้นิ้วลงไปที่ตัวนั้นอะ
จบ
แล้วดูดิแข็งทื่อเลย
อันนี้ธานอสเวอร์ชันถอดถุงมือ
อ่ะสแกนหน่อยจบแล้วเหรอ
อันนี้อะไรสตาร์กก็คืออ๋ออันนี้ไงไอรอนแมนแลบของโทนี่สตาร์ก
เฮ้ย
นี่ครับเข้ามาก็จะมีเป็น Mark ต่างๆนะอันนี้เป็น Mark หนึ่งไอตัวเหล็กอันนี้คือไอรอนแมนภาคแรกเลยตั้งแต่ที่โทนี่สตาร์คเขาแบบว่าเพิ่งทำไอรอนแมนอ่ะ
รู้นี่หว่า
ไปตามไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใช่
เขาบอกว่าคนที่ถูกเลือกเท่านั้นจะยกค้อนขึ้น
วิธีการยกน้องง่ายๆเลยค่ะ คือจับขึ้นมาแล้วก็ดึงตรงๆ ถ้าใช่ก็ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่อย่าฝืนนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ คนไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายาม
โอ้ย
ไปไป
ยังไงนะ
พยายามมาตลอดแหละไม่ใช่ใช่ป่ะเออ
จับตรงๆแล้วดึงขึ้น
โอ้โห
ยังไงอ่ะ อ่ะพี่โฟเข้าไปดึง
เขาบอกว่าถ้าคนที่ใช่ก็จะใช่
นี่ครับ
พยายาม
ไม่ต้องพยายาม
ต้องพยายาม
เขาบอกว่าถ้ามึงดึงขึ้นอ่ะมึงก็ได้แต่งงานกับเลย ไม่ต้องใครแล้ว
มึงว่าไม่มีทางได้
อ่ะหนึ่ง
เขาทำได้เขาทำได้
สอง สองเอาเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยชูดิชูคอนขึ้นดิเร็วชูคอนขึ้นมา
โอ๊ย เอาแหละเรามีความสุขเราก็มีความสุขโอเค
ค่ะก็คือเลือกตามนี้ได้เลยค่ะ
เลือกเฟรม
ใช่เลือกตาม
อ๋อถ่ายได้ครั้งเดียว
ถ่ายได้ครั้งเดียว
ถ่ายกี่ครั้งก็ได้แต่เราต้องจ่ายตังค์ครั้งละร้อยห้าสิบบาท
อ๋อคือเราต้องสวยแล้วนะ
ใช่
อ๋อคือรูปเดียวช็อตเดียวเลย
สามคน
แล้วเข้าพอเหรอ
ได้พี่ควีน
มาย่อตรงนี้มาย่อตรงนี้
มา เอากรอบแบบไหนดี
เลือกเฟรม
พี่โบเอาไหน
เอาอันอุ้ยไอ้พวกนี้ก็น่ารักเนาะหรือเอานี้ดีอ่ะ
เออ
อันนี้ก็ได้แค่สองอันเหรอ
เอานี้เอานี้เนี่ย
เฟรมเนี่ยแอเรียล
อุ้ยแอเรียลกูถ่ายเดี่ยว
ฮะ
อุ้ยอันนี้สวย
อันนี้อันนี้สวยอันนี้
เอออันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้
อ่ะอ่ะ
เอาเอาพี่ควีนเร็วพี่ควีนยืนมา
โอ้ยควีนตายแล้ว
ถ้าถ้าพร้อมก็คือ
เต็มเลยอ่ะ
มึงถ่ายกับเอมี่ไปเลยปะเปิดไม่แค่นั้นแหละ
พร้อมแล้วบอกนะ
โอเค
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มามาพวกเรามา
อันนี้เราอยู่ตรงที่โซนพิกซ่านะคะ
เป็นเอาดออยู่ข้างนอกนะคะโซนสุดท้ายที่เราจะพามาในวันนี้แล้วอ่ะเข้าไปดูกันน่าจะเป็นแบบโซนแบบเด็กเล็กๆมาทำกิจกรรมกันนะ
อ่า เขาให้ที่จดคะแนนมาด้วยนะคะ
เออไปเลย
เยอะด้วยหลายโซนด้วย
ไปเลย
อันนี้ก่อนเหรอ
ใช่ค่ะเอาเหรอ
อ๋อโซนนี้เป็นกอล์ฟหมดเลยอ๋อมีหมดเลยน่าจะแบบเป็นพัดแบบ
ใช่
อ๋อไม่นั้นมันจะเป็น
ตีกอล์ฟนะน่าจะสิบแปดหลุมประมาณนี้ก็เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงไหมเอ็นนี่ไม่เคยเล่นกอล์ฟมาก่อนในชีวิต
กูไปก่อนแล้ว
อะ เฮ้ย
โอ้
นี่เฮ้ย
เฮ้ยพี่ควีน
โห
เอ๊ะมันกูตีแรงๆอ่ะ
ไม่จริงๆต้องเป็น
เฮ้ย
เอ เอส มาตีด้วย
ไม่เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อม
จริงๆต้องเป็น เอ เอส ได้สามคนนะว่า เอ เอส เราได้ปะ อันนี้เป็นศึกระหว่างผู้ชาย
เคยเล่นที่ไหนล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยโหเกือบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
แต่เขาไม่เคยเล่นนะ
เฮ้ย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 
เล่นนะ
โฟนวัน
อ่ะ ไปเลย
ใช่เปล่าวะเนี่ย
โอเค เก็บ เก็บลูกออกมาได้เลย เก็บลูกออกมาโซนใหม่เลย
ตียังไงให้กลับมาอยู่ที่เดิม
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เลยนะคะ ที่โฟพามาเที่ยวนะคะ งานดิสนีย์ร้อยปีนะคะ ก็ให้เขาเล่นกันไปนะ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe นะคะ ก็ฝากกด sub ด้วยนิดนึงแล้วกันนะคะ บ๊ายบายจ้า อยากให้ไปไหนทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ กูกลัวพี่ตุ้ยปล่อยพลังหิมะมากตอนเนี้ยพอเพลงมา อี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 เอิร์ธเอิร์ธ